สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Channel Sweety Preem กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว นี่เลย ตัวนี้เป็นสกุชชี่ มินิฟันนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นฟัน ตรงนี้เป็นยาสีฟัน ตัวนี้มีแท็กด้วย เป็น แบรนด์ Sweety Preem ค่ะ ตัวนี้ทำมาจากพับแต่งหน้านะคะ พับแต่งหน้าก็จะเป็นแบบ นี้ แบบเอามาต่อกัน เป็นชั้นๆอย่างนี้ อันนี้เป็นพับแต่งหน้าอย่างดีนะคะ นี่ ได้ออกมาจะเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยว มาดูแพ็กเกจกันก่อนค่ะ แพ็กเกจนะคะ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบใสๆ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นสีชมพูค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีเขียน YouTube กับ Facebook Page ค่ะ YouTube ก็จะเป็น Sweety Preem คือช่องนี้เลย Facebook ก็คือ Sweety Preem นะคะ สอนแล้วก็รีวิวอุปกรณ์ตกแต่งและสกุชชี่ทำเองค่ะ นี่ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะคะนี่ ก็เดี๋ยวมาดูสกุชชี่ข้างในกันค่ะ นี่ค่ะสกุชชี่ข้างใน ตัวนี้เป็นแท็กค่ะ เห็นแค่นี้เลย Sweety Preem ตัวนี้เป็นรายละเอียดของแท็กนะคะ ตัวนี้มีคลิปวาดแท็กของ ช่อง Sweety Preem ด้วยนะ ก็ลงไปเป็นคลิปแรกเลยค่ะ ก็กดเข้าไปย้อนดูกันได้ ก็เป็นรายละเอียดนะคะนี่ เขียนว่า Sweety Preem แต่ว่ามันก็ กลับหัว นี่ค่ะ มี ball chain สีเงิน ข้างหลังก็เป็น YouTube ค่ะ นี่นะคะ รายละเอียด ก็เป็นรูปฟันนะคะ แล้วก็มียาสีฟันอยู่ข้างบน ตัวนี้เป็นสีกาแล็กซี่นะคะ ไล่จากฟ้าม่วงแล้วก็ชมพู มีหัวใจแล้วก็มีเหมือน แบบฟองนะคะ นี่ข้างหลัง นี่ เดี๋ยวมาดูความสโลว์กันค่ะ ก็สโลว์นะคะ ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงลม แล้วก็มันก็เนื้อดีด้วยนะคะ เนื้อเนียน คือมันจะเนียนกว่าฟองน้ำปกติเลย เพราะว่ามันเป็นพับแต่งหน้าเนาะ ก็สโลว์มากเลยค่ะ ก็ไม่เห็นรายละเอียด รอยต่อเลยนะคะ ก็ตัวนี้ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ กลับมาเจอกันใหม่ได้คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ